สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะพบกับคุณ Kru.Poy นะคะ ในหน่วย ค่าของเงินนั่นเองนะคะเด็กๆ เอเด็กๆนะคะ ก็ได้เรียนเกี่ยวกับค่าของเงินนะคะ ไปตั้งแต่วันจันทร์วันอังคารนะคะ แล้ววันนี้นะคะก็คือวันพุธนะคะ คุณ Kru.Poy นะคะก็จะสอนเด็กๆนะคะ เกี่ยวกับการเปรียบเทียบขนาดของเงิน และเรานะคะก็จะมาสังเกตลักษณะของเงินนะคะว่าเป็นอย่างไรบ้างนั่นเอง ค่ะเด็กแต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้นะคะ เกี่ยวกับการเปรียบเทียบขนาดและลักษณะของเงินนะคะ เราก็จะมาท่องคำคล้องจองกันก่อนค่ะ ให้เด็กนะคะ พูดตามคุณ Kru.Poy นะคะ มีสลึงพึงบรรจบให้ครบบาท อย่าให้ขาดสิ่งของต้องประสงค์ มีน้อยใช้น้อยค่อยบรรจง อย่าจ่ายลงให้มากจะยากนาน ต่อไปนะคะคุณ Kru.Poy นะคะ ก็จะพาเด็กนะคะ มาสังเกตเปรียบเทียบนะคะ ขนาดของเงิน สังเกตลักษณะของเงินค่ะ เอ๊ะเด็กๆรู้ไหมคะว่า เงินมีกี่ประเภทคะ ใช่แล้วค่ะ เงินมีสองประเภทนั่นเอง ประเภทที่หนึ่งนะคะก็คือประเภทเหรียญค่ะ ประเภทที่สองนะคะก็คือประเภทธนบัตรนั่นเองนะคะ เราจะมาดูประเภทเหรียญนะคะ ประเภทที่หนึ่งกันเลยค่ะ ประเภทที่หนึ่งนะคะก็จะมีเหรียญหนึ่งบาท เหรียญสองบาท เหรียญห้าบาท และเหรียญสิบบาทนั่นเองค่ะเด็กๆ เด็กๆลองสังเกตนะคะว่า เหรียญหนึ่งบาทมีลักษณะอย่างไรคะ ใช่แล้วค่ะ เหรียญหนึ่งบาทนะคะ จะมีลักษณะที่เล็กที่สุดนะคะ และมีลักษณะเป็นสี สีเงินนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะก็คือเหรียญสองบาทนะคะ เหรียญสองบาทนะคะ ก็จะมีขนาดใหญ่เพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ และมีทั้งสีเงินและสีทองนั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะก็คือเหรียญห้าค่ะ ซึ่งเหรียญห้านะคะก็จะมีขนาดที่ใหญ่ กว่าเหรียญสองบาทนะคะ ด้านหน้าและด้านหลังของเหรียญห้านะคะ ก็จะเป็นสีเงินนะคะ และด้านขอบของเหรียญห้านะคะ ก็จะเป็นสี เหรียญสีทองแดงนะคะเด็กๆ ต่อไปนะคะก็คือเหรียญสุดท้ายค่ะ ก็คือเหรียญสิบนั่นเองค่ะ เหรียญสิบนะคะ มีลักษณะที่ใหญ่ที่สุดเลยค่ะเด็กๆ และมีลักษณะที่วงรอบด้านในนะคะ จะเป็นสีทองค่ะเด็กๆ และวงรอบด้านนอกนะคะ ก็จะเป็นสีเงินค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาดูเงินประเภทที่สองนะคะก็คือ ธนบัตรนั่นเองค่ะ ธนบัตรที่หนึ่งนะคะก็คือ ธนบัตรยี่สิบบาทค่ะ ต่อไปนะคะก็คือธนบัตรห้าสิบบาทค่ะ ต่อไปนะคะก็คือธนบัตรหนึ่งร้อยบาทค่ะ ต่อไปนะคะก็คือ ธนบัตรห้าร้อยบาทค่ะ และสุดท้ายนะคะก็คือธนบัตรหนึ่งพันบาทนั่นเองนะคะเด็กๆค่ะเด็กๆมาสังเกตธนบัตรแรกนะคะก็คือ ธนบัตรยี่สิบบาทนะคะ เป็นธนบัตรนะคะที่มีขนาดเล็กที่สุด และมีสีอะไรนะ สีเขียวค่ะเด็กๆต่อไปนะคะก็คือ ธนบัตรห้าสิบบาทนะคะ มีลักษณะที่ใหญ่เพิ่มขึ้นมานะคะมีขนาดใหญ่กว่า ธนบัตรยี่สิบบาทนะคะและมีสีอะไรนะ สีน้ำเงินค่ะ ต่อไปนะคะก็คือธนบัตรหนึ่งร้อยบาทนะคะ ก็จะมีขนาดที่ใหญ่เพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ เป็นสีสีแดงนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะก็คือธนบัตรห้าร้อยบาทนะคะ จะมีขนาดที่ใหญ่เพิ่มขึ้นนะคะและมีลักษณะเป็นสีอะไรคะ สีม่วงนะคะ และต่อไปนะคะก็คือ ธนบัตรหนึ่งพันบาทนั่นเองค่ะเด็กๆ หนึ่งพันบาทนะคะก็จะเป็นธนบัตรนะคะที่ใหญ่ที่สุดค่ะ และมีลักษณะเป็นสีอะไรคะ สีเทานั่นเองค่ะ เก่งมากๆค่ะเด็กๆตบมือให้ตัวเองค่ะ ค่ะเด็กๆต่อไปนะคะคุณครูปอยนะคะก็จะพาเด็กนะคะทำใบงานศิลปะสร้างสรรค์กันนะคะ ค่ะเด็กวันนี้นะคะคุณครูปอยนะคะจะก็จะพาเด็กนะคะทำกิจกรรมฉีกตัดปะลูกกระปุกออมสินนั่นเองค่ะเด็กๆโดยอุปกรณ์วันนี้นะคะก็มีกระดาษ เอ สี่ ค่ะ หรือเด็กๆนะคะจะใช้เป็นกระดาษในสมุด กิจกรรมสร้างสรรค์ของเด็กๆนะคะ ค่ะและก็มีดินสอค่ะยางลบ กาว และกระดาษสีค่ะ อันดับแรกนะคะคุณครูปอยก็จะวาดรูปเห็ดก่อนนะคะ ครูปอยก็จะวาดไปเรื่อยๆเลยหรือว่าเด็กๆนะคะจะวาดเป็นรูปอื่นก็ได้ค่ะ เด็กๆก็อย่าลืมที่จะวาดช่องสำหรับหยอดเหรียญหรือหยอดธนบัตรลงไปนะคะเด็กๆต่อไปนะคะคุณครูปอยก็จะทากาวลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะเด็กๆให้ผู้ปกครองนะคะช่วยก็ได้นะคะเพื่อที่จะให้มีความปลอดภัยนะคะค่ะเด็กๆนะคะทำเองคนเดียวก็อาจจะเกิดอันตรายได้ค่ะ ครูปอยก็จะทากาวลงไปเลยนะคะ จากนั้นครูปอยก็ใช้กระดาษสีนะคะ ติดลงไปเลยค่ะ ติดลงไปเรื่อยๆเลย หากเด็กๆนะคะ ไม่ต้องการที่จะวาดรูปเห็ดนะคะ เด็กก็สามารถที่จะวาดเป็นรูปอื่นได้เลยนะคะ ตามจินตนาการของเด็กๆเลยค่ะ ติดไปเรื่อยๆเลยนะคะ ค่ะเด็กกระปุกออมสินของคุณครูปอยนะคะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ใครเด็กก็เด็กๆนะคะ วาดเป็นรูปอะไรกันบ้างนะคะ เมื่อเด็กๆนะคะ วาดภาพและติดกระดาษเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆก็อย่าลืมที่จะถ่ายรูปส่งผลงานนะคะ ลงไปในไลน์กลุ่มห้องได้เลยนะคะเด็กๆค่ะเด็กวันนี้นะคะคุณครูปอยนะคะ ก็ได้พาเด็กนะคะ เรียนรู้เกี่ยวกับขนาดของเงินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเงินเหรียญและเงินธนบัตรนะคะ และเด็กๆนะคะ ก็ได้สังเกต ลักษณะของเงินนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ และวันนี้นะคะคุณครูปอยก็ได้พาเด็กๆนะคะทำใบงานศิลปะใช่ไหมคะ ก็คือ ฉีกตัดปะรูปกระปุกออมสินใช่ไหมคะ ค่ะเด็กๆสำหรับวันนี้นะคะ ทั้งใบงานและความรู้นะคะ คุณครูปอยก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ช่วงนี้นะคะก็ยังอยู่ในสถานการณ์โควิดนะคะ หากเด็กๆนะคะจำเป็นที่จะต้องออกจากบ้าน เด็กๆก็อย่าลืมที่จะสวมหน้ากากอนามัยนะคะ แล้วก็ล้างมือนะคะด้วยเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูปอยขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย